สวัสดีค่ะ มาดูนะคะพระเอกคุณหนูแข้งทองนะคะช่อง3นะคะ แต่งหน้าเบาๆนะคะอันนี้แต่งสไตล์ผู้ชายนะลูกนะ ไม่ได้แต่งสไตล์เกย์สีลมหรืออะไรนะคะเพราะเราไม่ไปทางนั้นนะคะเรา ค่ะคิ้วหนานะคะ นิดนึงค่ะไม่ได้จับผู้ชายหลายวันเลยอ่ะจับนิดนึงค่ะ ลองไว้หนูได้ไหมคะเอาหัวนิดนึงไหม จับอุ๊ยน่ารักอะชอบจับหูอันนี้เป็นไตนิดนึงอะค่ะ ก็มีความสุขดีนะคะวันวันหนึ่งให้ผู้ชายมาจับหู
ชอบไหมครับ
นิดนึงชอบ อันนี้ช่างเจี๊ยบตัดนะคะและช่างเตแต่งหน้าช่างบ๊อบเซ็ตผมนะคะพระเอกคนนี้ใช้ช่างเปลืองมากค่ะ3คนนะคะ เดี๋ยวยังไงมาดูตอนแต่งเสร็จตอนนี้ช่างเตใช้เวลาแต่งหน้า5 นาทีนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเขามีประสบการณ์ที่ รามาค่ะ เคยแต่งหน้าอยู่ที่รามาอยู่กับคุณหมอพรทิพย์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ออกมาทำเองที่นี่ค่ะเดี๋ยวยังไงมาดูตอนเสร็จนะคะว่าช่างแต่งหน้าที่โรงพยาบาลรามาจะแต่งเป็นยังไงเจอกันค่ะ เสร็จแล้วหรือยัง สวัสดีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวนะนิดนึงค่ะดูท้ายทอยนิดนึงค่ะ ผมให้ทอยคุยนะคะสวยให้ทอยนะคะเวลามองผู้ชายให้มองด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่ผมให้ทอยสวยอย่างนี้เลิศมาดู นะวันนี้ค่ะ วันนี้คนเยอะนิดนึงนะคะแซง
ครับ
ผู้ชายแซงคิวให้ดูนี่เก้าอี้ไม่มีนั่งมาดูซิ วันนี้วันจันทร์นะคะวันนี้วันจันทร์นะวันนี้ไปงานเปิดตัวหนังคนเยอะมากค่ะ
คนเยอะมากเลย
มาม็อบมาม็อบ
นะคนรักพี่แจ็คเยอะ
<coughs> ใช่ไปเดี๋ยวจะไปส่ง <coughs> ไปลูกไป ไปส่งน้องก่อนนะไปเข้ามาหรือยังค่ะมาเลยลูกมา ไปส่งน้องนะน้องนี่ไปจะไปถ่ายรูปน้องก่อน โอเคนี่คือเดี๋ยวถ่ายตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละมาเมาส์กันนิดนึงค่ะเนี่ยน้องชายพี่สูงมากโอเค
อืม จุงไหมครับ
สูงอย่าลืมติดตามนะถ้าใกล้ๆละคร on air พี่จะแจ้งนะ
ได้เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึง
พี่แจ้งเนาะครับโอเคเดี๋ยวดูแต่งหน้าสิหลับตานะคะหลับตานิดนึงผม
โอเคไหมครับ
ใหญ่อย่าเต็มแต่งรถผมนิดนึงค่ะ นี่โอเคเซ็ตผมล่ำขึ้นมากดีใจนะที่น้องได้ นี่นะจะ on air ละเล่นละคร
ละครคุณหนูแข้งทองครับ
มา คุณหนูแข้งทองโอเคค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
วันไหนที่
ใกล้จะ on air เดี๋ยวผมจะมา
มาเปิดมาเปิดพุงวันหลังก่อนเนี่ยวันหลังวันนี้เปิดไม่ได้วันนี้เนี่ยนะไม่เปิดแต่ว่าดูนะ
เดี๋ยวรอเช็ครอแน่น วันนี้ยังเปิดไม่ได้ครับ แน่นขึ้น
รู้เรื่องมี3แพ็คเองเจอกัน
<laughs> สวัสดีครับ